ตื่นมา ก็คือกันกับที่แบบแบรนด์เฮือนทอค่ะ ลางคนก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไปนาส่งข้าวไปไร่ไปนากลับมามาทอผ้า เที่ยงมาผัดไปย้ายงัวย้ายควายแบบนี้นะ กลับมาผัดมาทอผ้า สี่โมงห้าโมงผัดมานึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ลักษณะแบบเรียบง่ายเนาะ เป็นลักษณะชุมชนแบบเรียบง่าย ถ้าว่าเอาผืนผ้าย้อมครามในบ้านเฮานี่ ดีหนึ่ง ปลูกเองเฮารู้ว่าปลอดสารพิษ แล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ปลูกเอง พันธุ์เฮาก็รู้จัก เนื้อครามก็เฮ็ดเอง คือเอาปูนกินมา มีมีสารเคมีเลยค่ะ อันนี้ปลอดภัยเรื่องสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษมันดีอยู่แล้ว แต่บรรพบุรุษมีแต่ทอ ทอโลดลายก็งาม ทอยก ทอสีขาวซองขาวทอได้หมด แต่ว่ามีมีการตลาด ทอแล้วเราไปไว้ในตู้ ทางเซ็นทรัลบัดเฮามาแล้วเว้าว่าเอ็ดแนวแฟชั่น ดีไซน์เล็กน้อยบ่ เอ็ดเผอบ่ เป็นแนวแฟชั่นร่วมสมัยบ่ ทันสมัยบ่ ไม่ต้องมาเอ็ดแต่แบบเดิมๆ ไปวางขายกันอยู่บูธเมืองทองผัด คำเว้าก็ขายได้ ขายดี ก็เลย เป็นการในแนวของเด่นเรื่องในร่วมสมัยในแนวแฟชั่นค่ะในกลุ่ม กินข้าวบ้านป้าใจเด้อค่ะพี่ มีเคยคิดนะเนาะ มีเคยคิด มีเคยฝันเลยว่าสิมาถึงจุดนี้น่ะนะ จักสิใช้คำว่าแบบเลอดีแบบ แต่ดีใจแบบสุดๆ สุดๆ ตั้งแต่เอ็ดเฮอกูดกูด ยังมีพ่อผัด กูดกูดผัดยังเอาดีไซเนอร์ระดับประเทศแบบนี้ผัดมาเอ็ดเฮอมาส่งต่อแบบเป็นเครือข่ายให้เฮามีรายได้อีอะนะเลย สุดๆ
เป็นเหมือนแบบ มีเซตอะ เออเป็นพิมพ์ลายไทยเอา detail เนี้ยไปใส่บนนี้ เพราะว่าสีเขียวดีนะคะ แบรนด์หมูนะครับเปิดปี สองพันสิบเก้า นะครับ จริงๆก็ ตั้งใจจะทำแบรนด์ผู้ชายมานานแล้วแหละอยากหาความเป็นเป็นเราในอีก part หนึ่งที่คนไม่ได้เห็น
ก็คอลเลกชันนี้นะครับเป็นกูดกูดที่ทำกับ คุณหมูอาซาวะนะครับเราอยากจะมีอะไรที่ทำด้วยกันเป็นคอลเลกชันพิเศษโดยให้หมูเนี่ยเป็นคนเลือกชุมชน ที่ทาง CENTRAL THAM เนี่ยเราร่วมมาทำกับ เป็นสินค้ากูดกูดนะครับพอหมูไปดูเนี่ยหมูเขาก็หลงเสน่ห์กับบ้านกุจินะฮะซึ่งเขาชอบผ้าย้อมคราม
เราจะบอกว่าเราเรามีตั้งแต่ ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะเรามีตั้งแต่คนปลูกใย เส้นใยผ้าจนถึงคนสาวไหมคนทอ คนออกแบบลายผ้าคนทอผ้าคนนักออกแบบโรงงานผลิตช่องทางการจำหน่ายสิ่งหนึ่งที่มันขาดคือสิ่งที่เราเรียกว่า synergy effect หรือ snowball effect คือการเอาลายเอา dot ทุก dot ที่มันมีอยู่ในในทุกๆเขตเนี่ยเอามาต่อกันให้เกิดภาพใหญ่สิ่งที่ Good Good ทำหรือว่า CENTRAL THAM ทำอยู่เนี่ยมันคือการต่อ จุด dot เหล่านั้น นะให้เกิดเป็นเป็น snowball effect อย่างนี้สวยเลยนะ ได้อยู่ การที่เราได้ทำงานกับ ลุงป้าน้าอาตายายเหล่านี้เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่ เราเห็นแล้วเรา rewarding เราก็ได้เรียนรู้จากเขาเยอะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรารู้สึกเราอิ่มเอมกับงานของเราเรารู้สึกว่าวิชาความรู้ความสามารถของเรามันมีประโยชน์กับคนอื่นได้มันมีคุณค่ากับกับสังคมในวงกว้างและสุดท้ายสิ่งที่เขาทำมันก็ กลับเป็นแรงบันดาลใจให้เราเอาไปต่อยอดทำงานสิ่งอื่นๆ
ผมว่าชาวบ้านได้เรียนรู้แน่นอนนะฮะจาก professional จากคุณหมู แล้วหมูเนี่ยก็น่าจะเรียนรู้จาก ชาวบ้านเป็นวิธี วิถีชีวิตเทคนิค นะความเป็นอยู่ซึ่งพวกนี้ผมว่ามันผสมผสานกันได้ดีมันก็เลยออกมาเป็นคอลเลกชันที่ค่อนข้างจะสดใสนะฮะดูแล้วมีความสุข
แล้วก็เดี๋ยวปรับอันนี้ เราปรับแขนสั้น ปรับเป็นแขนสั้นลายอะไรก็น่ารักเลยนะ เป็นเหมือนแบบ มีเซตอะ แรงบันดาลใจใหญ่ของเราก็คือการ หยิบจับชิ้นงานของแต่ละชุมชนเสน่ห์ของแต่ละชุมชนเข้ามาผสมผสานกับกับ ดี เอ็น เอ ของแบรนด์หมู นะครับแล้วก็ถ่ายทอดผ่านความร่วมสมัยตีความใหม่สับใหม่ยำใหม่ แล้วก็ขยำใหม่จนมันจะออกมาเป็นผลลัพธ์อันใหม่ที่อาจจะมีความรู้สึกว่าใกล้เคียงกับชีวิตคนในยุคปัจจุบันให้ได้มากขึ้นเติมเต็มชีวิตเขาให้รู้สึกว่ามันมีสุนทรียภาพมากยิ่งขึ้นแต่ยิ่งไปกว่านั้นมันมันบ่งบอกถึงตัวตน ของ การมีรากเหง้าทางวัฒนธรรม ที่แท้จริง
ความสุขก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นในครอบครัวแล้วก็เออมีงานมีอะไรทำอย่างน้อยๆก็เห็นได้ดูแลแม่ตอนแก่อะไรแบบนี้ค่ะ
ดีใจแต่ไม่รู้จะใช้คำใช้คำว่ายังไงดีดีใจแบบว่า ของบ้านนอก <laughs> ของเราทำและไปวางอยู่ในจุดนั้นแบบของเฮาคือมาฮอดผี มามาฮอดผีได้คือเลอเฮาเอ็กคือเลอ
ก็ดีใจที่ พอโปรเจกต์มันสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะเห็นหน้ารอยยิ้มของทุกคนนะฮะเกษตรกรและชุมชนทำให้เราเนี่ยก็อดมีความสุขไปไม่ได้ด้วยนะครับ
เขาได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเดี๋ยวนี้เอาหลานๆเอาลูกๆมาทำอีกเห็นแล้วก็ เห็นคนเข้ามาซื้อเข้ามาใส่แล้วมีความสุขตัวพี่พี่เหล่านั้นเองก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเราได้เห็นรอยยิ้มเหล่านั้นน่ะตัวพี่เองก็ก็ถือว่าเป็นเป็นการร่วมงานที่ตัวพี่เองมีความสุขไปด้วยครับ